ผักไชเท้างวดปลูกงวดนั่นนั่น ลุงเพิ่นกำลังสิมาแยกแยกต้นออก บ่ให้มันหนาเกินไปมันก็สิลงหัวดี จ้าพี่น้องมาเบิ่งวิธีการถนอม ต้นอันหัวไชเท้าอ่อนว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด เอาไว้กินโดนๆได้ มีอยู่สองวิธีจ้าที่ป้าเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ก็คือเอาอันต้นผักกาด ต้นหัวผักกาดบ่ผิดต้นหัวผักกาดอ่อนนี่มาทำความสะอาดแล้วแล้วก็มาโรยเกลือหมักไว้คืนหนึ่ง หมักไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ภาชนะใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ถ้าผัดใส่หมูเอาไว้ถ้าผัดใส่อั่นเต้าหู้กินได้เป็นเดือนๆพี่น้อง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการหมักเกลือคือการหมักเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วยามมื้อเช้าก็ออกตากแดด ตากแดดแล้วเราก็เก็บใส่ไหไว้กินได้เป็นปีสองปีเอามาอั่น เอ่อตุ๋นใส่กับพวกกระดูกหมู หรือเอามาต้มเป็นน้ำแกงก็ได้แซ่บแซ่บหอมพี่น้องพวกยามงานเลี้ยงต่างๆน่ะเขาจะเอา มักมาเฮ็ดนั่นใส่กับพะโล้หมู มันสิแซ่บแล้วก็มีเสน่ห์กินถืกต้นอันนี้ไปแล้วก็สิหอม มีเสน่ห์กินกุบกับกุบกับโอ้แซ่บพี่น้องมาเบิ่งวิธีเลยจ้าพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใด วิธีเฮ็ดก็บ่ยากจ้าล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เกลือนี่เนาะพี่น้องเนาะมีแค่เกลืออย่างเดียวเกลือโรยลงไปเลย โรยลงไป เกลือมันถืกอันต้นอันนี้แล้วมันก็สิยุบน้ำมันก็สิออก เฮ็ดเป็นสั้นๆลงไป โรยให้มันถูกทุกต้นเลย โรยลงโรยลง แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้จนเบิดพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่าเบิด จ้าเพื่อนๆหลังจากต้นไชเท้าเราเอาถูกเกลือคราวเดียวเนาะพี่น้องมันก็สิยุบเนาะบัดนี้ป้าก็สิ หาภาชนะมาปิดไว้ อีกประมาณเอ่อชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงป้าจั่งสิมาคั้นแล้วก็บีบน้ำออกเนาะแล้วก็ใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้อง คันสมมุติว่าผู้ใดมีแดดก็ไปตากแดดไว้กินข้ามปีคือกันพี่น้อง จ้าเพื่อนๆหลังจากต้นหัวไชเท้าป้า คลุกเกลือไว้เนาะ แค่ ชั่วโมงครึ่งนึง มันก็ ยุบลงเบิดแล้วพี่น้องป้าบ่ต้องรอถึงคืนนึง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว <laughs> หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ป้าสิฟ้าวคั้น คั้นๆบีบๆเอาน้ำมันออก <coughs> เนี่ยยามมื้อเช้า แดดดีๆบ้านไผมีแดดดีๆไหม บีบๆออกก็ไปตากแดดไว้จั่งซี้ ตากแดดไว้ สามสี่แดดห้าแดดจนมันแห้ง แล้วก็เลี้ยงใส่ในไหไว้ กินได้เป็นปีๆพี่น้องยามสิกินก็เอามาแช่น้ำล้างออก อันเอามาอัน ผัดใส่กับเต้าหู้ ผัดใส่กับเนื้อกับหยังนี่สินะพี่น้องผัดใส่ไก่ใส่หยัง หรือผู้ใดสิอันเฮ็ดแบบพะโล้ก็ได้ใส่ผสมกับพะโล้ บีบออกสิ บีบน้ำออก อันนี้อันบ้านป้าบ่มีแดดป้าสิเอาใส่หม้อไว้ แล้วก็สิอันแลบไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ยามกินก็เอามาล้าง เอามาแช่น้ำล้างน้ำเกลือออก ผัดใส่กับหยังก็ได้ ป้ามื้ออื่นป้าสิอันผัดใส่ เต้าหู้ เต้าหู้แห้งเต้าหู้แข็ง ผัดใส่เต้าหู้แข็ง ใส่บักพริกจักหน่อยใส่กระเทียมจักหน่อยแล้วก็ผัด สับเป็นท่อนๆพอดีพอดี แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละวิธีการถนอม อาหารไว้กินโดนๆยามพายุมาหันผักแพง เขาก็ออกมากิน อันนี้ก็ไว้ได้เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนพุ่นละพี่น้องเอาไว้ใน ตู้เย็น ถ้าแม่นเฮาไปตากแห้งนี่กินข้ามปี ทั้งแซ่บทั้งหอม วิธีเอาตัวรอดของมันประเทศใดที่ว่ามีมรสุมหลายๆเนาะมันบ่มีผักกินเบิดตลอดปีจังซี่นะถ้าตั้งแต่หิมะลงประเทศใดหิมะลงเขาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เขาไปตากแห้งไว้ พวกไต้หวันเนี่ยก็เจอพายุตลอดปี ต้นหอมต้นหนึ่งหนาพายุนี่ต้นละห้าสิบบาทพุ่นเด้พี่น้องแม่นธรรมดาเด้ เขาก็มีการยืดอายุถนอมอาหารเนี่ยมันนั่นผักมันหลาย เขาก็เอาอัน ล้างดีๆ แล้วเขาก็เอาซอยใส่อันฟิตไว้ หาลางคนก็อบเอาเอาไปกินย่ามมันหนาพายุย่ามมันหอมแพงของแพง จ้าพี่น้องต้นหัวผักกาดอ่อนแช่เกลือคลุกเกลือปั้นน้ำออกก็สิมีหน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง บัดนี้ป้าก็สิเอาแนวมาแลบไว้ใส่ตู้เย็นไว้ กินได้เป็นเดือนสองเดือนยามเฮาสิกินก็ออกมาล้างน้ำซาวน้ำอันล้างน้ำเกลือนั่นออกแล้วก็ผัดใส่เต้าหู้แห้งผัดใส่หมูใส่หยังตามเฮาต้องการแซ่บจ้าพี่น้องสามารถยืดอายุไปได้โดน กินได้ตลอด จ้าพี่น้องต้นหัวไชเท้าคลุกเกลือของป้าวิธีถนอมอาหารให้ได้กินโดนๆก็แล้วแล้วอันนี้พี่อันป้าแลบไปเรียบร้อยแล้วเสียเข้าตู้เย็นแล้วพี่น้องนี่แหละวิธีถนอมอาหารที่ดีอีกวิธีหนึ่งคันเฮาบ่เอาไปตากแดดเนาะอยู่นี่บ่มีแดดจ้าพี่น้อง เฮาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เอา จ้าพี่น้องหวังว่าวิธีนี้อาจจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้อง ได้คือกันเนาะบ่ว่าผักหยังเฮ็ดได้คือกันล่ะพี่น้อง เฮ็ดลองเบิ่ง